ในข้อที่ 9 ครับเขาบอกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม ABC มี AB เท่ากับ AC เท่ากับรูท3จากตรงนี้ครับ ทำให้สามเหลี่ยม ABC ต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้ว เห็นนะ มี A เป็นจุดยอด แล้วก็จะมีBC เป็นฐาน เนี่ย สองด้านนี้เป็นด้านประกอบมุมยอด ฉะนั้นสามเหลี่ยม ABC จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มี AB กับ AC เป็นด้านประกอบมุมยอด ก็มี BC เป็นฐานนะครับ โอเค ลองนึกภาพดูก่อนนะ มันเป็นไปได้ตั้งหลายแบบครับ นี่ก็แบบหนึ่ง แต่ละแบบแตกต่างกันที่ความโตของมุมยอด ถ้าเราจะรักษาให้ เส้น AB เท่ากับเส้น AC เท่ากับรูท3เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ามุมยอดเนี่ยมันปรับได้หลายขนาดเลยครับ พอนึกออกไหมครับ ซึ่ง การที่มุมยอดแตกต่างกัน มันก็ไปมีผลทำให้ เส้นสูงของสามเหลี่ยมหน้าจั่วพวกนี้แตกต่างกันไป เอาละแต่มันจะมีอยู่ หนึ่งรูปหนึ่งมุมแหละ มันจะมีมุมยอดอยู่หนึ่งขนาดแหละ ที่จะทำให้เส้นสูงนั้นน่ะเป็นหนึ่งได้ นะที่ทำให้เส้นสูงยาวเท่ากับหนึ่งได้ นะครับลองสังเกตเนาะนี่กำลัง ตรึงให้ ความยาวพวกนี้เท่ากัน แต่เราปรับจากมุมแหลมจะมากลายเป็นมุมป้าง นะครับ มันจะมีอยู่มุมหนึ่งแหละครับ ที่สามารถทำให้เส้นสูงเนี่ย มีความยาวเป็นหนึ่งได้ ครูสมมุติแล้วกันนะครับครูสมมุติแล้วกันนะครับ สมมุติว่ารูปที่ว่านั้นเนี่ยเป็นรูปนี้ 3 รูท 3แล้วพอดีเลยครับเส้นสูงของมัน อันนี้3 1 5ส่วนนะ เส้นสูงของมันเท่ากับ1ได้พอดีเลยครับ อันนี้สูงน้อยกว่า1อันนี้สูงมากกว่า1แต่รูปนี้ความสูงเป็น1ได้พอดี จากที่โจทย์กำหนดว่า AD ต้องเท่ากับ1งั้นครูก็เลยเอาเลยให้ตรงนี้เป็นจุด D เลย เห็นไหมครับก็คือเป็นการหารูปที่เหมาะสมนะครับเอารูปที่เหมาะสมมาคิดเอากรณีที่เหมาะสมมาคิด เพื่อให้มันคิดง่าย มันจะมีรูปอยู่หนึ่งรูปอยู่แล้วที่จะสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ ตรงนี้สับสนไหม ในภาพเนาะ สองเส้นนี้สองเส้นนี้ ความยาวคงที่เท่ากับตัวแขนของครูสมมติว่าเป็นหรือ3แล้วอย่างเงี้ยครับวางมันไปกับพื้นเนี่ยแล้วเราปรับมุมตรงเนี้ยปรับมุมที่มันทำกับพื้นเนี่ย มันย่อมทำให้มุมยอดเปลี่ยนแปลง เห็นไหมแล้วมันก็ย่อมทำให้ความสูงเปลี่ยนแปลงได้ด้วย แล้วมันจะมีอยู่มุมหนึ่งแหละที่มันทำให้ความสูงเนี่ยสูงหนึ่งหน่วยได้พอดี เอาตรงนั้นแหละ ดังนั้นเนี่ย ให้รูปที่เหมาะสมเป็นรูปที่เหมาะสม ที่เหมาะสม คิด สะดวก เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะ ได้ความยาว BD เท่ากับความยาวของ DC ด้วย แล้วเด็กๆก็คิด อันนี้แล้วกัน BD ก็จะเท่ากับ square root root 3กำลังสองลบ1กำลังสอง 3ลบ1 BD ก็คือรูท2โจทย์ต้องการ BD คูณกับ DC เพราะฉะนั้น BD คูณกับ DC ก็เลยเป็นรูท2คูณกับรูท2ก็ได้2จบ งงสับสนอะไรป่ะครับ